อ้าว บ่ต้องไปสนใจมันดอก หมาน้ำ สนใจเจ้าของ อันนี้ก็เป็นการ ตั้งสติฝึกสติเฮานำ บ่ให้มันบอกแวก ตั้งตรงไปสู่เป้าหมายเฮา กำหนด ให้มันเที่ยงตรงไป คือเข็มทิศมันชี้ไปทางทิศเหนือมันอยู่ทิศเหนือตลอด เอาไปวางไว้ไสมันก็ชี้ไปทางทิศเหนือ เป้าหมายเฮาก็คือกันมันสิอยู่จั่งใดอยู่สภาพจั่งใดก็ให้มัน ตั้งเป้าให้มันได้ แต่มันได้เปลี่ยนไป หาวิธีให้มันไปสู่เป้าหมาย คิดว่าอยากเรียน จบนั่นจบนี่เข้าคณะนั่นคณะนี้ก็เล็งไว้ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิไปได้ เป้าหมายมันบ่แม่นสิเปลี่ยนไปเรื่อยคันเปลี่ยนไปเรื่อยมันก็หลักลอย ไปเห็นนั่นเห็นนี่เนี่ยก็ เผลอไผไป หาจุดหมายบ่ได้ เขาก็เลยเอิ้นคนเลื่อนลอย คนเลื่อนลอยคนใจเลื่อนลอยคน เป้าหมายเลื่อนลอยคนบ่มี หลักอิหยังเขาก็สิไล่ไปให้ดอก มีคำอธิบายหลายๆอย่าง คันเราตั้งเป้าหมายใส่เป้าหมายของชีวิตเราควรสิ วางแผน ไว้ว่าสิเป็นจั่งซั้นจั่งซี้เรียนจบนี่ก็สิไปจบหั้นจบนี้ ให้มันอยู่ตลอดไปให้มันมั่นคงไว้ มันมีอันเดียวนั่นละเป้าหมายเดียว จบจากนี้สิเข้ามหาลัยนั่นมหาลัยนี้ สิเข้าคณะนั่นคณะนี้ มีแต่อยากซื่อๆบ่เฮ็ดก็บ่ได้มันไปบ่ได้ อยาก ในที่นี้คืออยาก พัฒนาเจ้าของอยากเจริญขึ้น บ่ถือว่าเป็นความทุกข์ คันอยากซื่อๆโดยที่บ่สร้างหยังเนี่ย ถือว่าเป็นความอยากซื่อๆเป็นกิเลสเป็นอิหยังซื่อๆอยากเป็นดาราอยากเป็นนั่นเป็นนี่ไป ได้เบิ่งอันดำนาอยู่ก็สิไปเป็นดารานำเขาเขาบ่จ้างเลย อยากให้มันสมควรเจ้าของแล้วก็กะว่าเจ้าของสิพัฒนาไปได้ อยากได้รถงามๆอยากได้นั่นได้นี่จังซี้อันนั้นก็เป็นความอยากไปซื่อๆอยากโดยบ่มีทางเป็นไปได้อยาก โดยบ่มีการพัฒนานี่ก็เป็นความทุกข์ให้เจ้าของ อยากพัฒนาตัวเองขึ้นอยาก มีการศึกษาที่ดีขึ้นจั่งซั้นจั่งซี้ก็ อันนี้ก็เป็นความ อยากในทางเจริญคันบ่อยากซะเลยมันก็อยู่ซื่อๆบ่เฮ็ดหยังดอกกูบ่มีความอยากพุ่นว่า อันนี้ก็นอนอยู่จักหน่อยก็ถูกแส บ่ผู้หนึ่งกับผู้หนึ่งล่ะสิเอาไม้แส้ให้กิน นอนไล่ไก่อยู่บ้านก็พอสมควรแล้วเว้ยว่าสิว่า อันนี้ก็บ่เป็นการพัฒนาขึ้น การสิไปสู่เป้าหมายได้คือการพัฒนาพัฒนาไป พัฒนาตัวตนขึ้น ในเมื่อมันเรียนบ่ทันได้รู้เรื่องนี่เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิพัฒนาไปสู่เป้าหมายได้ มันบ่แม่นสิแล่นหาผู้นั้นหาผู้นี้ หาผู้บ่าวไปนำหาผู้สาวไปนำพอซ้ำเรียนจบไปซั่น มันบ่เป็นท่าได้ คิดอวยไปใส่ในทางการเรียนการศึกษาเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเข้าใจ เรียนแล้วบ่เข้าใจต้องไปถามครูผู้ใด ถามหมู่ผู้ใดเอามาฝึกเฮ็ดฝึกซ้อมไว้ คือนักกีฬาเขาฝึกซ้อม นั่นเป็นการพัฒนาเจ้าของขึ้น มีอิหยังที่มันเฮ็ดได้ง่ายๆ อีกแนวนั่น เฮ็ดวิธีง่ายๆอีกแนวนั่นหาวิธีมาเฮ็ดอีก โจทย์ยากๆกว่านี้มีอีกบ่ว่าซั่นท้าทายเจ้าของลงไปอีกเฮ็ดลงไปอีก บ่แม่นสิไปหาแอปใส่เอาผู้บ่าวมาอ้างกันจั่งซั้นจั่งซี้ว้าย แนวเพิ่นสิ บ่ทันได้ไปฮอดไส ผู้นั้นผู้นี้มีจั่งซั้นจั่งซี้อ้างกัน เห็นแต่สังคมในเมืองเขาเจ้าเป็นเฮาบ่อยากให้มันเป็นแบบนั้น เพิ่นเอิ้นว่าสังคมมันเสื่อมถอยลงจากศีลธรรม สังคมมันก็อยู่เป็นสังคมนั่นล่ะแต่จิตใจคนเสื่อมถอยจากศีลธรรมลง ศีลธรรมแนวดีๆลง การพัฒนาตัวตนเจ้าของบ่มีเกิดขึ้น จั่งซี้ก็เอิ้นว่าเสื่อมถอยจากคุณธรรม แนวดีๆงามๆก็เลยสูญหายไปมาหับมาหายไป เอาแนวเล่นแนวม่วนมา เบิ่งข่าวแต่ละข่าวยังเป็นตาย้าน สังคมมันเป็นตาย้านขึ้นซุมื้อ การระแวดระวังภัยการอยู่ในสังคมก็สิยากขึ้น จับเด็กน้อยม.2หรือม.4นี่ล่ะขึ้นรถตู้ไป ยืนท่ารถอยู่เขาเจ้าจับอยู่กลางกรุงเทพเข้าไปที่ปล่อยถิ่มลงชลบุรีพุ่นน่ะ ลักหนีออกมาได้ ผู้ชาย10คนจับขึ้นไปไปเปลี่ยนกันอีกเอาคันใหม่มาเปลี่ยนกันอีก นี่ละว่าเป็น ทุกข์ใหญ่รวดไป ชั่วสิรอดตายมาได้ดีเขาบ่ฆ่าถิ่มนำ อันนี้ก็เป็นภัยของสังคมที่มันอันตรายเกิดขึ้นเฮาบ่คิดว่ามันสิเป็นมันก็ยังเป็น มันเป็นมาหลายแล้วเคยบอกให้ฟังหลายแล้ว ภัยทางสังคม อยู่นำกันในสังคมดีๆเฮาไปพ้อทางนอกมันบ่เป็นแบบนี้ สังคมที่ขาดศีลธรรมขาด จิตสำนึกขาด ความดีคุณงามความดีเข้าไปหล่อเลี้ยงเขาเจ้าบ่พ้อ เฮานี่พยายามระวังภัยไว้ภัยสังคม บ่แม่นสิมา แล่นใส่แหมใส่มีแต่บ่ย้านบ่ย้าน มันหลายคนแล้วที่มันบ่ย้าน เล่นกับไฟเพิ่นว่าเป็นจั่งซี้ละ ทางที่ดีเฮาเล็งใส่เป้าหมายเฮาไว้ การเรียนการศึกษาเฮาไว้อยู่ในวัยส่ำนี้เรียนอย่างเดียว นี่ก็เป็นความดีเป็นบุญเป็นกุศลเฮาเกิดขึ้น ไปสู่จุดหมายให้มันได้ หาข้อบกพร่องเสริมข้อ ถนัดเจ้าของขึ้นไปเจ้าของมีความถนัดวิชาใดสนใจงานใดวิชาใดเรียนอีหยัง เสริมเจ้าของขึ้นไป เติมเจ้าของขึ้นไปเพิ่มเจ้าของขึ้นไปจังซั่นมันจังแม่นพอมันสิหาผู้บ่าวมาอ้างกันกูเป็นผู้สาวผู้นั้นผู้นี้เอาไปประกาศให้คนรู้ให้โลกรู้โอ้ย บ่มีความรักนวลสงวนตัวบ่มี อ่านยางอายบอกง่ายๆตะกี้เพิ่นว่า ยางอายบ่มี ตะกี้ยังรู้จักอยากอายแนวนั้นแนวนี้ ว่าเจ้าของขี้ร้ายจั่งซั้นจั่งซี้ก็อยากอายอยู่ ซุมื้อนี้อ้างกัน มันก็เป็นมาตั้งแต่สังคมขนาดใหญ่พุ่นละเฮาก็ไปหลงนำเขา ผู้หนึ่งก็สั่นเสมอหูผู้หนึ่งก็เปิดหูพุ่นละมื้อ สังคมมันใหญ่ขึ้นมัน กว้างขึ้นมันเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน เพิ่นว่าของตายขายบ่ออกก็เลยเอามาโชว์ อันนั้นก็เป็นตัวอย่างที่มันบ่ดีบ่ต้องเอามาเฮ็ดเป็น สรณะในชีวิตเฮา เอาเป้าหมายเอาคุณงามความดีเฮาเพียอยากเข้าเรียนคณะนั้นคณะนี้อยากเข้าเรียน มหาลัยนั้นมหาลัยนี้เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิไปได้พุ่น พากัน ตั้งตรงไว้ให้มันเที่ยงตรงไว้อย่ามันเปลี่ยน อันนี้ก็ขอย้ำลงไปอีก เป้าหมาย หาสาเหตุมันที่ไปบ่ฮอดป้องกันสาเหตุมันวิธีป้องกัน เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิเดินไปได้อีก กับอยู่ใน กรอบของโรงเรียนนี่เบิด คันออกนอกกรอบเนี่ยมันผิดไปโลด เฮาพากันยินดีในเพศของเจ้าของ หรือว่าอิหยังก็สถานะของเจ้าของนี่ดี พัฒนาให้มันฮอดไปให้มันสุดขุดให้มันถึง อันนี้ก็เป็นผู้เจริญขึ้นในชีวิตเป็นผู้พัฒนาเจ้าของตัวตนขึ้น เป็นคนดีของสังคมเป็นคนดีของหมู่บ้าน ของลูกของพ่อของแม่แม่นเบิดล่ะ แค่เรียนจบนี่ก็พอแฮงแล้ว ในระดับเฮาเนี่ย เอา แค่นี้ก่อนบัดเนี่ย